ให้เรานั่นน่ะให้ทำตามหมู่ทำตามคณะ หลวงปู่ก็เลยว่าขอกล่าวให้ครูอาจารย์ ในสมัยพุทธกาลนี่เวลาที่จะตรวจสอบพระลูกพระหลาน ท่านยกธรรมยกวินัยนะท่านไม่ได้ยกถาท่านไม่ได้ยกยศถาบรรดาศักดิ์มาตรวจสอบกันนะ ผมผิดพระวินัยข้อไหน พ่อแม่เขียนมาเลย นั่นน่ะ227ข้อเอาในพระปาติโมกข์ก่อนนี้ก็คือพอแล้วละ ผมผิดพระวินัยข้อไหน พระลูกพระหลานผิดพระวินัยข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ บอกผมอย่างชัดเจนผมก็จะยอมรับ ลูกหลานจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมพระเจ้าพระองค์ทรงห้ามผมก็จะยอมรับ ถ้าผมจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองรับเงินด้วยทองด้วยมือ แต่ผมรับตามทำตามวินัยมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับเป็นผู้ใช้จ่ายให้เห็นไหมล่ะมาปีนั้น ถ้ามาตำหนิตัวนี้ ผมไม่ยอมรับเพราะผมไม่เคยจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองมือผมแตะเงินยังไม่ได้ เหมือนกับแมลงป่องหรือตะขาบ กัด ต้อง ปวดอยู่ตั้งเป็นเดือนโน่นกว่าที่จะหาย ผมไม่กล้า ขุดดินได้ยากเหมือนกัน ผมไม่เคยกระทำผมปวดมือเหมือนกับมีพวกอะไรล่ะแมลงที่มีพิษที่อยู่บนพื้นดินมาฉกมากัดผม ผมไม่เคยกระทำในสิ่งที่ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามแม้แต่เล็กๆน้อยๆผมไม่เคยละเมิด